ครับ ลักษณะนิสัย จากวันเกิด สำหรับคนเกิดวันที่หนึ่ง คนเกิดวันที่หนึ่งนี่จะเป็นคน รักศักดิ์ศรีกล้าหาญ และไม่ยอมก้มหัวให้ใคร เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองจนเกือบจะเรียกได้ว่าดื้อรั้น พอใจที่จะทำทุกอย่างด้วยตนเอง และไม่สนว่าใครคิดยังไงกับตัว ด้วยมีอารมณ์รุนแรงกระด้างแข็งกร้าว คิดอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้น ไม่กลัวว่าจะพูดอะไรออกไป และเมื่อจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่เห็นว่าถูกต้องแล้วจะทุ่มเททุกอย่าง คนเกิดในวันที่หนึ่งจะกำหนดเป้าหมายของชีวิตไว้สูงสุด ตั้งใจแสวงหาความเป็นเลิศให้แก่ชีวิตในทุกด้าน แต่จะไม่ยอมบอก หรือแม้แต่แสดงออกให้คนอื่นรู้ว่ากำลังประสงค์อะไร เป็นคนมีเพื่อนสนิท แต่มักจะหยิ่งเกินกว่าที่จะให้เพื่อนสนิทรู้ว่ากำลังเผชิญปัญหาหรือผิดหวัง คนที่จะเอาชนะคนเกิดวันที่หนึ่งก็คือคนที่มีนิสัยเหมือนกันกับเขานั่นแหละ ถ้าได้พบคนที่มีนิสัยเหมือนกัน เวลาทั้งหมดที่มีอยู่จะยกให้เพื่อนคนนั้นจนหมดสิ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม ก็ยังไม่ยอมบอกให้เพื่อนสนิทคนนั้นรับรู้ถึงปัญหา หรือความคิดที่แท้จริงของตนอยู่ดี คนเกิดวันที่หนึ่งจะหลงรักคนง่าย และรักอย่างลึกซึ้งด้วย แต่ความรักก็เป็นเป้าหมายอีกอย่างหนึ่ง ที่คนเกิดวันที่หนึ่งปกปิด ดังนั้น ความรักจึงเป็นเพียงความลึกซึ้งที่เก็บไว้ในใจเท่านั้นเอง ครับนี่ก็คือของคนเกิดวันที่หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น คนเกิดวันที่สองนะครับ สำหรับคนเกิดวันที่สอง เป็นคนที่ให้ความสำคัญแก่เพื่อนมากที่สุดไม่ว่าจะคิด จะทำอะไร ก็จะคิดถึงเพื่อนก่อนเสมอ และมักจะไม่ทำอะไรโดยไม่ปรึกษาเพื่อนทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนฉลาด เฉียบแหลม มองการไกล เห็นประโยชน์ระยะยาว ไม่ใช่คนโลเล ต้องคอยทำตามเพื่อน แต่เป็นคนที่ต้องการให้เพื่อน หรือคนที่เขารัก รับรองว่าสิ่งที่ทำไปนั้นถูกต้องแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้อยู่ว่ามันถูกต้อง แต่ก็อยากให้มีคนมาบอกว่าทำถูกแล้วอยู่ดี คืออยากจะให้คนอื่นเห็นด้วยแค่นั้นเอง เป็นคนฉลาด จิบฉวยประโยชน์จากคำแนะนำหรือข้อวิพากษ์วิจารณ์ของเพื่อน นำมาผสมประสานให้เกิดผลดีแก่งานเต็มที่ เวลาทำงานจะคิดแต่เพียงว่าเพื่อนคนใดจะได้ประโยชน์อันใดบ้าง แทนที่จะคิดถึงตัวเองก่อน คนที่มีเพื่อนเกิดในวันที่สองจึงมักได้การเกื้อกูลเป็นอย่างดี โดยปกติแล้วเป็นคนเรียบร้อยอ่อนหวาน ไม่ชอบขัดใจใคร และพร้อมที่จะคบหาผู้คน เพราะว่าเขาเป็นคนอยากจะมีเพื่อนมากอยู่แล้ว แต่มีข้อเสียคืออารมณ์จะเปลี่ยนแปลงง่าย ใครทำอะไรขัดใจ หรือขัดความรู้สึกไม่ได้เลย จะเกิดน้อยใจ หรือโกรธวู่วามขึ้นมาทันที เมื่อเวลาอารมณ์ดีก็เคล้าเคลียกันเหมือนแมวเชื่องเชื่อง แต่ถ้ามีใครทำให้ผิดใจ ก็จะกลายเป็นพยัคฆ์ร้ายขึ้นมาทันที เพื่อนๆของคนเกิดวันที่สองนี้มักจะพากันห่างๆหรือระวังตัวเมื่ออยู่ใกล้ เพราะว่ากลัวอารมณ์ปรวนแปรจุดอ่อนนี้เอง ที่ทำให้คนเกิดวันที่สองมักจะมีเพื่อนน้อยลงกว่าที่ควร สิ่งที่คนเกิดวันที่สองกลัวมากที่สุดก็คือความเหงาความว้าเหว่การอยู่คนเดียว คิดคนเดียว ทำคนเดียว บางทีแม้จะอยู่ท่ามกลางเพื่อนก็ยังแอบนึกไปว่าเพื่อนไม่ให้ความสนใจ ถ้าเพื่อนของท่านเกิดวันที่สองก็อย่าแปลกใจเลย ถ้าเห็นเพื่อนงอน ขี้หึงหรือบางทีก็เจ้าอารมณ์ เพราะนั่นเป็นเรื่องธรรมดาของเขา แต่เขาก็เป็นเพื่อนที่รักท่านมาก และคนเกิดวันที่สองชอบคบคนวนเวียนอยู่แต่กับเพื่อนเท่านั้น